และตอนนี้นะครับรถของหน่วยงานราชการที่ขนหินคุกเข้ามานะครับซึ่งเป็นหินขนาดใหญ่ที่จะนำไปกั้นมวลน้ำทั้งหมดที่จะมาจากรังสิตนะครับเพื่อไม่ให้เข้าท่วมในเขตดอนเมืองแต่ก็มีน้ำบางส่วนครับคุณผู้ชมที่ท่วมเข้าไปในเขตดอนเมืองแล้วนะครับซึ่งมวลน้ำทั้งหมดนั้นก็จะไปถึงบริเวณนู่นเลยครับที่ ท่าอากาศยานดอนเมืองนะครับแต่ตอนนี้ทุกอย่างนั้นก็ยังคงต้องให้การช่วยเหลือและเร่งเยียวยากันอยู่นะครับโดยมีหน่วยงานราชการนั้นนำรถ TMC รถขนาดใหญ่นะครับมาช่วยเหลือประชาชนที่จะเข้าไปบริเวณรังสิตนะครับแล้วก็ยังคงให้การช่วยเหลือกันอย่างเร่งด่วนเลยทีเดียวครับ
หากวันนี้ เรา ล้มลง ยังคง ลุกขึ้นได้ไหม
ด้านหลังผมนี้นะครับตอนนี้นะครับ
ถ้ายังคงมีหนทาง
คนงานกว่า 100 ชีวิตนะครับที่มาจากสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยน้ำท่วมเนี่ยนะครับก็กำลังช่วยกันขนกระสอบทรายนะครับเพื่อเป็นพนังกั้นน้ำนะครับเพื่อไม่ให้มวลน้ำนั้นเข้าไปสู่เขตดอนเมืองและเขตกรุงเทพชั้นในนะครับอย่างไรก็ตามครับตอนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะมีการกั้นน้ำก็ตามนะครับมวลน้ำทั้งหมดนั้นก็ยังมีการทะลักเข้าไป
ถ้ายังมียิ้มสดใส ก้าวไป อย่าหวั่นไหวหวาดกลัว พร้อมทนทุกฮ้อนมน ผจญความมืดร้อน ไม่กลัว จะฝันถึงวัน
บริเวณดอนเมืองนะครับซึ่งถัดไปอีกหน่อยเดียวเนี่ยนะครับก็จะเป็นประตูทางเข้า
ใหม่ หากวันใดอ่อนแอ
ฐานทัพอากาศดอนเมืองแล้วนะครับขณะนี้ทุกคนนั้นก็กำลัง
ท้อแท้อย่าหวั่นไหว
เร่งแก้วิกฤตในครั้งนี้อยู่ครับ
ขอให้ใจ ไม่สิ้นหวัง ปัญหาแม้จะหนัก ก็คงไม่เกินกำลัง อย่าหยุดยั้งก้าวไป ขอ อย่ายอมแพ้ อย่าอ่อนแอ แม้จะร้องไห้ จงลุกขึ้นสู้ไป จุดหมายไม่ไกลเกินจริง
ด้านหลังผมนี้นะครับก็คือคันกั้นน้ำยางมะตอยนะครับที่ทางหน่วยงานราชการแห่งหนึ่งได้มาทำไว้นะครับบริเวณถนนวิภาวดีรังสิตขาออกเพื่อไม่ให้มวลน้ำที่จะมาจากทางรังสิตนั้นเข้าสู่ดอนเมืองนะครับซึ่งจากการตรวจสอบของทีมข่าว Close Up Thailand TV ก็พบว่ามีน้ำบางส่วนนะครับไหลเข้าท่วมในพื้นที่เขตดอนเมืองนะครับบริเวณหน้าสนามบินดอนเมืองทั้งหมดแล้วนะครับทางหน่วยงานราชการนะครับจึงสูบน้ำเพื่อผันน้ำเข้าสู่ดอนเมืองและไม่ให้กระทบต่อกรุงเทพชั้นในครับ
หากวันใดอ่อนแอ ท้อแท้อย่าหวั่นไหว ขอให้ใจ ไม่สิ้นหวัง ปัญหาแม้จะหนัก ก็คงไม่เกินกำลัง อย่าหยุดยั้งก้าวไป ขอ อย่ายอมแพ้ อย่าอ่อนแอ แม้จะร้องไห้ จงลุกขึ้นสู้ไป จุดหมายไม่ไกล เกินจริง ขออย่ายอมแพ้ อย่าอ่อนแอ แม้จะร้องไห้ จงลุกขึ้นสู้ไป จุดหมายไม่ไกล เกินจริง จงลุกขึ้นสู้ไป จุดหมายไม่ไกล เกินจริง